สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ท่านกำลังชมเกี่ยวกับขั้นตอนการถอดประกอบกากบาทรถนะครับ เป็นรถยนต์ ยี่ห้ออีซูซุนะครับ ซึ่งตรวจเช็คแล้วพบว่ากากบาทแตก ตอนนี้กำลังขั้นตอนนี้เป็นการถอดปิ้นล็อกของกากบาทนะครับ ซึ่งการถอดนั้นท่านจะต้องเอาปิ้นล็อกออกมาก่อนอ้าว <laughs> หลังจากเราได้ปิ้นล็อกถอดออกมาทุกตัวแล้วนะครับ ก็จะเป็นขั้นตอนการเคาะเอาลูก ลูกปืนของกากบาทออกนะครับเพื่อเราจะได้ตัวของกากบาทออกมาเพื่อไปเทียบสำหรับในการจัดซื้ออะไร นะครับ ตัวนี้เป็นขั้นตอนการตอกนะครับ เวลาตอกก็ให้ตอกบริเวณก้ามปูของกากบาทนะครับ ด้านข้าง เวลาตอกเสร็จเรียบร้อยมันก็จะ ฝาครอบนะครับ ลูกปืนหรือกระบอกลูกปืนก็จะกระเด็นออกมานะครับ ซึ่งตอนนี้จากการตรวจเช็คพบว่า ลูกปืนที่อยู่ในตัวล็อกกากบาทได้แตกออกหมดแล้ว นะครับ ตัวนี้กำลังเคาะตัวที่สอง ตัวนี้เป็นนายช่างนะครับ เป็นนักศึกษาระดับปวสแผนกช่างยนต์อ่านายช่างหันหน้ามาหน่อย อ่า
จบมากแล้วมานั่งนี่ไม่ดี ใกล้ฉันก็
อ่าตอนนี้ท่านก็ดูวิธีการเคาะนะครับ ตัวนี้อาจจะออกยากนิดนึงเพราะว่ารถ ก็ถือว่าอายุการใช้งานนานพอสมควรครับ ตัวนี้ปิดล็อกออกแล้วหมดแล้วป่ะ ขั้นตอนการเคาะต้องระวังมือนะครับ ถ้าพลาดโดนมือตัวเองก็เรียบร้อยเลย อ่า หลังจากเราเคาะเราก็จะได้ชุด ปลอกลูกปืนออกมา นี่คือหน้าตาของมันนะครับ ต่อไปเป็นการถอดชุดกากบาทที่ติดอยู่กับเพลากลางนะครับ ก็เคาะลักษณะเดียวกัน เวลาเคาะก็ใช้มือล็อกตัวกากบาทตรงกลางนะครับ ก็จะทำให้เราจับได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็เคาะตรงด้านข้างของก้ามปู นะครับ ซึ่งมันก็จะค่อยๆ โผล่ขึ้นมาทีละนิดทีละนิดนะครับ อ่า ตอนนี้ได้สามลูกแล้ว แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ตัวสุดท้าย อ่าเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ก็ได้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของชุดกากบาทที่เราได้ออกมานะครับ ซึ่งเมื่อคอกมาแล้วก็จะได้อะไรสำหรับในการจัดซื้อต่อไป นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ขอไปจัดซื้ออะไรก่อน